แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมสุดสาครปอเพแก้วครับ
วันนี้เจอกับจงอางดำนะ
ครับ
เคยชกกันไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเห็นในคลิปไม่เป็นไง
มวยเข่า
รู้สึกว่าจะเสียเปรียบรูปร่างเขานะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ผมครับสูง154ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
46 47ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
16ครับ
ชกมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่ถึง100ไหมเนี่ย
ไม่ถึงครับ
เท่าไหร่ได้
50กว่าครับเกือบ50แล้ว
50 60น่าจะมีมั้ง
เกือบ50ครับ
เกือบ50นะจดไว้ไหมจดไว้ไหมจดไว้ไหมเวลาชกเนี่ย ใช้จำเอา
ไม่ได้จดครับไม่ได้จดครับเมื่อก่อนจดครับ
ขาด อ๋อ <laughs> ขาดเอา3ไฟล่าสุดชนะกี่ไฟ
2ครับ
ล่าสุดชกไว้เมื่อกี้เป็นกิโลหรือเป็นปอนด์
กิโลครับ
กี่ชกล่าสุด
43ครับ
43วันนี้44นะ
ครับ
อันไหนดีกว่า
43ครับ
43ดีกว่าอย่างนี้ต้องคุ้มไหมคุมกิโลได้
3โล4โลครับ
ก็พอประมาณของนักมวยนะแล้วเราไปซ้อมอยู่ไหน
อยู่ประเภทแก้วครับ
ประเภทไก่แก้วหัวหินนะดิ
ครับ
นี่มันจากหัวหินเลยนะ
ใช่
เราคู่ปั้มไงเยอะไหมค่าย
มีพี่ๆในค่ายเพื่อนปั้มครับ
ส่วนมากปั้มคนใหญ่ไหม
ใช่ปั้มพี่พวกพี่รุ่นใหญ่
อ๋อประเภทแก้วมวยหมัดนี่
ครับ
เตะขาต่อยหมัดจงอางดำเห็นไหมเขามีอะไร
เข่าครับ
เข่า ตัวเล็กเสียเปรียบนะเขาต้องแก้ด้วยลูกอะไร ทีบ
เตะครับ
ฟันศอก เตะนะอ้าวเราเป็นคนจากจังหวัด
ประจวบครับ
เป็นเด็กประจวบฝากให้ขับเชียร์หน่อย
ฝากพี่น้องประจวบเป็นกำลังใจด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ครับผม
แนะนำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับจงอางดำสิงห์มาวินครับ
วันนี้เจอกับใครสุดสาคร
สุดสาครครับ
เคยปะทะกันบ้างยัง
ยังครับ
อย่างวันนี้พิกัดเท่าไหร่
44 กิโล
เป็นไงว่าเช้ามาเกินไหม
เกินจุด4ครับ
ผ่านฉลุยแล้วตอนนี้นะไปซ้อมอยู่สิงห์มาวิน
ครับ ครับ
อยู่สิงห์มาวินเป็นปีได้ไหม
เกือบ2 ปีแล้ว
เกือบ2 ปีนะเราชกมวยมาตอนนี้เท่าไหร่ได้แล้ว
42ครับ
40 50น่าจะมีนะ3ไฟหลังชนะกี่ไฟ
ชนะ2ครับ
ชนะ2แพ้1ล่าสุดชกไว้กี่กิโล
43 กิโล
วันนี้ก็
ขยับมานิดนึง
นิดหนึ่งคุมกิโลเอา
ผมประมาณเกือบ4 โล
3ไฟหลังชนะกี่ไฟอีกทีนึง
ชนะ2
แพ้ 1น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ครับ น้ำหนักปล่อย 47
เราเข่าหรือว่าฝีมือหรือว่ามวยหมัด
ไม่คอ
มวยเข่าคู่ต่อสู้เห็นไหมเขาประเภทยังไง
ก็ มวยฝีมือครับ
เราได้สูงกว่าหน่อยนะเราได้ลอยหน่อยเราเป็นคนจากจังหวัด
ครับ พัทลุงครับ
พัทลุงอะมาเดียวกับจิมมี่เลยอะคว้าไปครับเชียร์หน่อยดิวันนี้
ก็ฝาก FC ชาวพัทลุงแล้วก็ FC ค่ายมวยเสียงมาวินช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
โอเค